สวัสดีค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน อันนี้เป็นสวนแก่งหางแมวนะคะทุกคนสวนเถ้าแก่เด้อพาลูกหลานมาชม เถ้าแก่เพิ่นมา เอาลูกน้อง ใส่ปุ๋ยแล้วก็ตัดหญ้านะคะ ก็สิรีวิวให้ลูกหลานได้ดู ไปดูกันบรรยากาศดีๆงามค่ะ บรรยากาศที่สวยนะคะ ทุกคนสวนทุเรียน งามบลูกหลานทุกคนทุกคนเนี่ย กำลังแตกขาวเต็มหมดแล้วค่ะทุกคนพูดแล้วค่ะผม สวนทุเรียนทั้งนั้น เต็มกำลังงามทุกคน เป็นแถวเป็นแถวไปปลูกต้นคู่นะคะ มาชมด้วยกันเด้อ FC ทุกท่านทุกคู่ทุกคนบรรยากาศงามๆสวยๆอันนี้สวนแก่งหางแมวนะคะ อยู่ตีนเขาค่ะทุกคน นี่นะคะ ยาวยิงยาวไปพูนละค่ะ ด้านหนึ่งพี่กับพุ่นแหละถึงล่างพุ่นละค่ะทุกคนถึงสะพานนะคะ ยาวไปพุ่นละ ขึ้น <coughs> นี่ งามทุกคนโอ้โหงามค่ะทุกคน โอ้ยเลื่อมงามปิ๊บเลยค่ะ ต้นคู่นะคะ ทุเรียนต้นคู่ นี่นะคะพามาชม สวนทุเรียนนะคะ ใส่ปุ๋ยกระต่ายทุกคน ใบเลื่อมกิ๊บเลยเห็นไหม เนี่ย สวยงามขนาดเลยค่ะทุกคน พวก ขึ้นถึงยอดถึงเขา สวยงามสวยงามค่ะทุกคน ส่วน ที่ก็ดีนะคะ ทุกคน นี่แหละ งาม ให้ลูกหลานมาดูด้วยกัน บรรยากาศดีๆ งามๆ บรรยากาศภูเขาเนาะ อันนี้อยู่ตีนเขา โน่นทุกคน อันนี้ก็ยาวไปถึงพุ่นแล้วค่ะทุกคน สวนกว้างมากเลยพูนลงข้างล่างเลยนะคะ นี่ เป็นคู่เป็นคู่ต้นทุเรียนคู่นะคะ ทุเรียน พูนละค่ะยิงยาวไปทางพูนละค่ะทุกคน
มาค่ะมาจับโทรศัพท์ให้หน่อย
งามงามงาม งามดี นี่ พ่นยาถึงแล้วก็ให้ปุ๋ย นะคะทุกคน หวานเด็กๆ ไปแล้ว ทุกคนมา
เอา
พูนอันนั้นก็เป็นป่ายาง ภูเขาวิว ดีๆ โอ้ยงามมากค่ะทุกคน สวยคักขนาดเลยค่ะ เนี่ยคนนะ ตะแกเพิ่นก็ไปเลาะเบิ่งทุเรียน ส้มมันทุเรียนทุเรียนงามงาม เนี่ย <coughs> เลาะดูกันค่ะ โน่นเพิ่นพากันชมสวนแล้วทุกคน งามงาม นานๆ มาที อาทิตย์หนึ่งจะมาทีหนึ่งค่ะ ทุกคนมันไกลมาก <coughs> ตั้งแต่ อยู่อันนั้นมากะ หลายกิโลนะคะ ทุกคน20 กิโลได้มั้งหรือว่าอะไร มัดแก่งหางแมวนะคะ คน <laughs> เด็กๆ โอ้ด้านดังคนครับ สวยๆค่ะ สวยๆ งามๆ ภาคพี่ภาคน้องสาว FC ทุกคน ดู สวยงามบ่ทุกคนงามบ่ โอเคเพิ่นก็ยังเลาะรุ่นทุเรียนอยู่เนาะ <coughs> นี่ก็สิมุมทั้งบ้านนะคะ นี่แหละ บ้านขนำผู้ขนำ คนงานพักประจำตัดหญ้าตัดอะไร เนี่ยใบมันงามลูกหลานทุกคน เลื่อมกิ๊บเลยนะคะ พามาชม ปลูกทุเรียนหากได้ปีเดียว แต่ใช้ได้เลยทุกคนเอ้ย อย่าถึง กองเน้นเนี่ย อันนี้ปลูกทุเรียนสมัยใหม่เด้อทุกคนเด้อ ปลูกต้นคู่ งามมาก ทุเรียนต้นคู่ งามเด้อลูกหลานพาลูกหลานมาชม ด้วยการ ปลูกทุเรียน นี่แหละ <coughs> ยาถึงปุ๋ยถึง ตัดหญ้าตัดเขามันเนาะ <laughs> ตัดหญ้าตัดอะไรมัน พูดแล้วลูกหลาน เดินลงไปจนถึงมุมล่างพูดเลย กว้างมากค่ะทุกคน ตัดหญ้ากำลังตัดหญ้า ตัดหญ้าก็ให้ปุ๋ย เป็นแถวเป็นแถวไป พูดแล้วทุกคนป่าทุเรียนทั้งนี้เลยเนี่ยเพิ่งปลูก เต็มหมดเลยลงหดด้านล่าง แล้วขึ้นไปพูนล่ะ แม่นหมดด้านมุมล่าง มุมบน ปลูกทุเรียนล้วนๆค่ะทุกคน ด้านซีกทางนี้ก็ ทุเรียน นะคะ จนถึงเนี่ยแหละมุมพูนแหละป่ากล้วยพูนแหละทุกคน กล้วยก็งาม เป็นสายเป็นแถวไป เด็กๆมาแล้ว เล่นเป็นสายกันมาแล้วนะคะ ยิ้มยำยิ้มยำยิ้มยำมาแล้ว วิวทางนี้ต่อค่ะทุกคน วิวสวยมากค่ะทุกคน สวยมากเลยนะคะ FC เมืองไทยเมืองลาวเนาะเมืองฝรั่งอังกฤษ ประเทศนอกต่างประเทศ พามาชม ด้วยกัน บรรยากาศดีๆภาคพี่ภาคน้อง FC ทุกท่านทุกคู่ทุกคนทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟ จ้า โถแก่กำลังเดินดูทุเรียนเพิ่นอยู่เนาะ งามพามาชมกันค่ะ ว้ายเด็กๆมาแล้วเป็นไงส้มสวนลูกงามเปล่า
สวยมากเลยครับ
โอ้พา FC ส้มสวนสวยมากเลยเหรอ มาแล้วค่ะ
โตมากแล้วครับพี่น้อง
เออดูดิดูดิ งามเนาะโตมากแล้วพี่น้องว่าสั่นนี่
ใบเขียวอ่อนนะพี่น้อง
ใบเขียวอ่อนนะคะ เหนื่อยเหรอเหนื่อย <laughs> ว้า คนหล่อเหนื่อยวะเฮ้ย เรามาแล้วค่ะทุกคน ดูสองนาหลาน กำลังหล่อจะพา FC ดู หนูเหนียงเหนื่อยป่ะลูก สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกและหลาน FC ทุกท่านทุกคู่ทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ พาชมวิวแล้วเนาะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ